5 ตัว
I be that young rapping dude, might just trap with you.
ป้าบ ปวดมากสับเลย
Coming with the thunder, baby, might just clap your crew.
ไม่สับ เปิดเลยละกัน
I roll out in the morning light, whip that Harley bike, all black, I'm the party type, and it's on tonight.
Carry on my ancestors' legacy.
I just stepped in no weapons, but my outfit might take your soul.
อยากเกิด ตบหน้าคมคม เกมนี้ผมกดกับคนดู
I
ทั้ง 4 คนนะครับหลายๆคนอาจจะสงสัยว่าเอ้าแล้วทำไมพี่ถึงเล่น
am Chi.
offlane ทำไมถึงเลือกคนสุดท้ายล่ะครับไม่ให้ ป่าเลือกคนสุดท้ายล่ะครับ คือเรารู้ว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยมันหยิบโจ๊กเกอร์มาแล้วถูกป่ะทีมเราก็หยิบคีร่ามาแก้ทางก็ถูกแล้วนะครับผมรอไงว่าเขาจะหยิบมูหลาดมาหรือเปล่านะครับก็ตามสูตรเขาหยิบมูหลาดมาผมก็หยิบฉีมาแก้ทาง นะครับการดับตัวเนี่ยมันขึ้นอยู่กับว่า เลือกมาเนี่ยมันจะชนะทางเขาหรือเปล่านะครับเลือกมาชนะสัก2ตัวก็ถือว่าเล่นง่ายแล้วนะครับ เนี่ยครับตามสูตรเลยฝั่งเขาหยิบมูหลาด offlane นะครับไปดูในเกมว่าจะเป็นยังไง ใหม่ Golden Termgame สามารถเติมเกมผ่านเว็บไซต์ goldentermgame.com ได้แล้ววันนี้ เติมได้เติมดีเติมไม่มีอั้นปรับราคาใหม่สุดคุ้มยกแผงในเว็บไซต์มีให้เลือกมากกว่า 50 แพ็คคูปองเติมเข้าไวภายใน 5 นาทีและอย่าลืมแอดไลน์ @goldentermgame และเพจ Golden Termgame เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารโปรโดนใจลดราคาสุดคุ้มขนาดนี้อย่าพลาดกันนะครับ ใครที่เข้ามาดูยังไม่กดไลค์ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ผมขอไม่เยอะครับขอแค่คนละ1ไลค์1ติดตาม ไม่ต้องกด2ทีนะครับกดทีเดียวพอนะครับ
I don't care for fame, but right now I need it to feed my family.
กด2ที เดี๋ยวผมจะดัง เกินไง เป็นรองเท้ากัน CC ดีกว่าเพราะว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ย CC ค่อนข้างหนักเตอะ นะครับจะขึ้นเป็นรองเท้าเกาะมาก่อนก็ได้นะแล้วค่อยสลับแต่ผมว่า ผมเอา นั่นแหละการ CC มาเล่นก่อนดีกว่านะครับ เว็บแรกสำคัญนะมูลาดเขาโผล่กลางนะครับเขาไม่ยอมมารับคีบล่างนะ
Sometimes a fight beats an argument.
โอ้เขาน่าจะเดินเกมแบบนักแข่งเลยว่ะ เฮ้ยหูยมาหลอดตายได้เลยนะครับ เฮ้ยพี่ครับน้องมันจะโยน skill ใส่ กันเองทำไมวะ
I must carry on my ancestors' legacy.
มันโดนด้วยวะ สวยแล้ววะคนดูกูเริ่มหลอนแล้ว ตั้งสติก่อนดิ เมื่อกี้มูลาดโผล่ในพุ่มนะครับแวบๆ ต้องมี ulti อ่ะถ้าจะเอามาสู้คือตัวที่มันเอาไว้สู้มูลาดอ่ะมันมีหลายตัวนะจะยีน่าก็ได้ครับ โอเมนก็ได้นะแต่ผมมองว่า
Family first.
ฉีเนี่ยมัน impact กว่าไงถ้าเป็นใน teamfight อ่ะ เฮ้ยโอ้โห แม่งมูลาดมันจะรอเวทแดงว่ะโอ้โหนึกไม่ออกจริงๆเมื่อกี้ นักแข่งปลอมตัวมามั้งนี่โอ้โหและทีมผมเอายันในป้อม3นี่ป้อมแรกยังไม่แตกไป
But right now I need it to feed my family.
ล้วงกัน ป้อม 3มันเวอร์ไปเปล่าวะ ได้คีปอีกสักตัวเนี่ยผมก็จะเลเวล4แล้วนะครับโอ้โห ทีมกูมันเวอร์ไปเปล่าวะ เจครับน้อง อุ้ยหูรวบ2ตึงๆ ตอนนี้เรา4แล้วนะครับหาจังหวะดีๆอย่างนี้ว่ะ ผลักตัวเดียวไม่คุ้มไงผลักทีต้องโดน5ตัว ป้าบ หัวแตก สวยเพื่อนหูยนี่แหละครับ เปิดแบบทีเผลอ อันนี้เป็นสูตรเลย เวลาเล่นต้องมีชั้นเชิงนิดนึงนะครับ อันติของฉีเนี่ยมันจะเป็น AOE นะครับถ้ามันโดนหลายตัวก็ ถ้าอยู่ในระยะมันก็จะโดนหมดเลยนะครับ
I don't care for fame, but right now I need it to feed my family.
เหมือนว่าเกมนี้มูหลาดไม่เกิดอ่ะ เอา สับมั่วเฮ้ย กีล่ากูโดดไปทำไมตรงนั้นวะ คิดว่าจะรอดเลยจ้าหัวไป เนี่ยครับพอเราดับมาแก้ทางเนี่ยมันก็จะเล่นง่ายประมาณนี้เลยนะครับ แต่ดูเหมือนฝั่งตรงข้ามเนี่ยเขาจะเดินเกมผิดนิดนึงนะก็เลยโดนเรายับนะครับ เฮ้ย ซีซีจากไอเนี่ยตัวเดียวอะ่ะก็โคตรนานละ อาเซนกาเนี่ยผีทะเลทรายนะครับ ตบ แล้วก็ฮะ เมื่อกี้เขา flicker นะผมก็เลย skill ไม่โดนนะครับ ไม่ว่าวนะครับไม่ว่าวนะครับเมื่อกี้ จะหลุดบั้งไฟ เอ้า โอ้ ดีเลยนานเกิน มันไม่ทำให้มันพุ่งแล้ว ตกลงไปเลยวะ ชักช้าว่ะไม่ถูกใจวัยรุ่นเลย เจมช่วยปรับทีดิ ฝากล่างทีนะครับโอ้โห
I must carry on
เกมนี้มาหลอดมาคุ้มเลยวะ
my ancestors' legacy.
มูหลาดโดนหนักนะครับเกมนี้ มูหลาดมันโดนไป 4-5 ตัวแล้วเปล่าวะ แผ่นนี้ก็แน่นอนว่ากดทีมเนี่ยจะง่ายสุดนะครับพยายามอย่ากดโซโล่หาทีมในแชทโลกเล่นนะครับ
Skill ultimate ยังไม่พร้อม
มูหลาดโดนไป4ตัว สับเด สับมั่วโดนนะ
Super creep
ดีเคพี่แกมีเชิงว่ะ โลตันก็โลตันนะครับ ไม่เคยหวั่นอยู่แล้ว สับเด ไม่สับกูเปิดเลยละกันเฮ้ย มูลาแตก กดแข่งลบ
My ancestors' legacy.
อยากเกิดก็เปิดไปเลยเพื่อน เราอย่าไปกลัวนะครับผมตีดูดเลือดตีดูดเลือดเอ้ย สักที เถอะ
The way of the
จะวิ่งไปไหนจ๊ะเฮ้ย เนี่ยครับเหตุผลที่ทำไมผมต้องขึ้นเป็นรองเท้ากันซีซี นะครับ เนี่ยทุกคนน่าจะเห็นภาพชัดแล้ว ดาบแดงเลยละกัน ตบทีเดียวแตกโอ้มูหลาดโดนไป5ตัวแล้วนะครับตอนนี้มันโดนผมคนเดียวเลยเปล่าวะตอนนี้สกอร์ผม 5-0-2 นะครับ
Sometimes
ต้องกดให้สุดอะ
life is difficult.
ตอนนี้เขายังไม่มีตัดเลือดไง แต่ตัดเลือดผมก็ไม่กลัวครับตอนนี้ใครก็ได้ แต่รูนผมเล่นเป็นรูนคีนะครับเกมนี้โอ้คนดูผมตึงว่ะ เฮ้ยโอ้เบาๆหน่อยก็ได้เพื่อน
Sometimes a fight beats an argument.
มันโหดอะไรกันขนาดนั้นวะ กลับดิ รอฉันรอเธออยู่โอ้แต่เธอไม่กลับ คือมันรู้ไงว่าถ้ามันกลับมันก็โดนผมแต่มันเลือกที่จะไม่กลับและให้เพื่อนผมฆ่านะครับ มันกลัวอะไรผมขนาดนั้นวะ เฮ้ย โอ้ยเสียดายไม่มี flicker ว่ะถ้ามี flicker นี่ผม flick ตบแล้วนะครับเมื่อกี้น่าจะโดน4ตัวคอร์ดคิวอะ แต่เราไม่ต้องรีบนะครับผมเล่นตามเกมนะครับไม่ได้ไม่ฝืนนะครับอันนี้จำไว้เลย
I don't care for fame, but right now I need it to feed my family.
ไม่ได้อย่า ฝืน นะครับ มันมีอะไรให้เราทำอีกเยอะแยะนะในเกม ROV เนี่ยดันเลนฟาร์มเนี่ยครับให้ฝั่งตรงข้ามมันไม่ได้เกิดอ่ะเนี่ยเราตัดให้หมดเลย พยายามเลี้ยง creep เลนให้มันเข้า3ทางครับมันจะเอาง่าย creep กลางเนี่ยเราไม่ต้องเคลียร์ก็ได้ดันแค่บนกับล่างนะครับ สับหาพ่อเธอหรือ เฮ้ย เรียบร้อยรอดยากครับ <laughs> นี่ผมยังไม่มีดาบแดงนะครับดาบฟ้าผมไม่ได้กดด้วยตอนนี้มูหลาดสู้ผมไม่ได้แล้วนะครับ ของนำเกินนะ ถ้าเข้ามาสับผมเหมือนเขาสับฟรีอะ เกมเนี้ยจริงๆผมไม่ต้องวาร์ปกลับบ้านก็ได้ นะเพราะว่าตัวเรามันตีดูดเลือดได้ไงแต่ว่า
I must carry on my ancestors' legacy.
สำคัญเลยก็คือมานานะครับ มานาไม่มีเล่นไงเฮ้ย มาดิ กดดาบฟ้าสวน คันๆนะครับ คันๆนะ อยากโดนแรงกว่านี้ว่ะเพื่อนจัดให้หน่อยดิ บอดี้ต้องการยาแดงว่ะอยากเข้าโรงพยาบาลว่ะ ตัดให้หมดนะครับอะไรที่คิดว่ามันเป็นทรัพยากรฝั่งตรงข้าม ฟิกตบ แตกหนึ่ง แตกสองล้านคมคม ว้าว เนี่ยแหละครับเลือกตัวมาแก้ทางมันก็จะเล่นง่ายประมาณนี้เลยนะครับ คือถ้าอยากชนะก็เลือกตัวแก้ทางถ้าอยากเล่นยาก วัดดวงอยากเล่นตัวที่ตามใจก็เลือกได้ครับผม เล่นได้ทุกตัวแหละครับถ้าเราอยากจะเล่นแต่ถ้าอยากได้ดาวก็เลือกตัวที่มันแก้ทางนะครับ เนี่ยครับมันก็จะเล่นชิวๆมานี้เลย น่าจะจบได้นะครับฝั่งตรงข้ามน่าจะเกิดไม่ทัน จบเลยเพื่อนเสียเวลาว่ะเฮ้ย เอาสับทำไมล่ะจ๊ะ เฮ้ยโอ้โหมันเกิดกันหมดแล้วว่ะ สวยแล้ว โอ้ไม่รอด ไม่เป็นไรครับผมเป็นคนที่ค่อนข้างเป็นคนที่
I don't care for fame, but right now I need it to feed my family.
ให้ โอกาสฝั่ง ตรงข้ามอะครับ เราเป็นคนไทยไง ให้โอกาสกันนะครับ หวัดดีจ้า หัวแตก
The way of the fist
โคตรแรงอะตอนเนี้ย ตัวบางๆเนี่ย
is fluid.
เมด แต่ carry เนี่ยอาจจะเอายากนิดหนึ่งถ้ามันมี skill 2นะครับเพราะเราจะตีมันไม่เข้า
Deep breath.
แต่ของเราประมาณเนี้ยมัน solo queue ได้สบายแล้วนะครับถ้ามูหลาดพุ่งมายังไงก็โซโล่ได้นะครับ
Sometimes life is difficult.
เนี่ยผมรอดักตัด blue มันเนี่ยถ้ามันไม่มาเอาผมก็เอาไปเลยนะเพราะว่ายังไงมันก็ไม่กล้าเสี่ยงที่จะมา blue อยู่แล้ว ว่าถ้ามันรู้ว่าถ้ามันเดินมาเนี่ยมันก็โดนผมดักโห เอา และ timing Dark Slayer ด้วยนะครับผม40วินาที มาหลอดจะเกิดนะครับ แต่ Dark จะเกิดภายใน10วินาทีสวยแล้วว่ะ ไฟ Dark Slayer เราจะไม่มีแท้งนะครับในรอบนี้
I don't care
คีร่าดันล่างยาวเลยลูก
right now
ล่างยาวก่อนล่างยาวก่อนให้มันไม่มาเอา
feed my family.
คือให้เขากลับไป def creep ข้างล่างนะครับ ก็จะได้ไม่มาเอา Dark Slayer ตรงนี้นะ ถือว่าเพื่อนทำดี ขอโทษครับโดนัทซี่ไม่เป็นไรครับ คนเราผิดพลาดก็ได้ครับน้อง
Sometimes a fight
แต่ฟังคอด้วยฟังคอด้วยฟังคอจากหัวแคนด้วยครับ
beats an argument.
นะครับแล้วก็เคลียร์เลนอย่าเพิ่งเปิดนะ ไม่ไหวไม่ฝืนอย่างที่บอกนะครับ ผมต้องดักตัดสักตัวไม่มูลาดก็ดาซี่อ่ะ สับเด
Family first.
ยีเคพี่แกไม่ยอมสับว่ะ แต่ถ้ามันไม่สับอ่ะเราฟิกตบเลยก็ได้นะ แต่ผมว่าจะไม่คุ้มถ้าฆ่ามันไม่ได้เพราะมันมี timing Dark Slayer ไง ถ้าจะเข้าต้องชัวร์นะครับ ถ้าไม่ชัวร์อย่าฝืนเพราะว่าตอนนี้ creep lane เรามันได้เปรียบฝั่งเขาไงดูดิ creep lane เรามันดันลึกนะครับ เนี่ยเราก็ทำ creep lane เข้าไปเรื่อยๆครับให้เขากลับไปกันแล้วก็เราค่อยเปิดก็ได้นะครับ โอ้โหแต่ตอนนี้ทีมกูโดนเปิดซวยละ
ระวังพุ่มไม้ด้วย
เดินมาเด ตบ5คมคม โอ้ยช็อตนี้พลิกเกม ฉีแจ้งเกิดว่ะ โฟกัส carry ก่อนนะครับ เฮ้ย หูยนี่กูมีเคียวเฮียคลิปยิงพอดี บาสวินเกือบซวยว่ะ
ป้อมเลน Dark ของเรา
อุ้ยฝั่งเขาตายสี่ โหเมื่อกี้ตบยกตี้นะครับ <laughs> ดาซี่บอกมาจบ ถ้ามึงจะขนาดนี้มึงมาจบเลยเพื่อนอะไรประมาณนี้ครับ อันดับหนึ่งอีกแล้ว เบื่อว่ะ อันดับหนึ่งอีกแล้วอะครับ <coughs> ก็ประมาณนี้แหละนะครับสำหรับการเล่นฉีเจอกับมูราดนะครับแต่เวลาเล่นเนี่ยก็พยายามเลือกตัวมาแก้ทางครับมันจะได้ เล่นง่ายๆชนะง่ายๆนะครับ ส่วนตัวเวลาผมเจอมูราดเนี่ยผมก็จะเล่นฉี นะครับเป็นตัว ทางเลือกที่หนึ่งที่ผมเลือกนะครับฟอร์เรนเนี่ยตัดทิ้งไม่ได้เลยก็เล่นก็ได้ครับแต่ว่ามันจะ เล่นและถ้าเจอมูราดมันจะลำบากนิดนึงนะครับโอเมนก็ได้นะครับยีน่าก็ได้ แต่ผมชอบฉีมากกว่าถ้าเจอมูราดนะครับ รู้สึกว่ามันค่อนข้าง Impact กว่าใน teamfight ถ้าเป็นโอเมนเนี่ย มันมีแค่ skill lock ไงแต่ถ้าเป็นฉีเนี่ย skill mobility มันจะเยอะกว่านะผมชอบตัวที่มันแบบ มันพิ้วๆอ่ะ เอาไว้ act สาวนะครับ flick ตรง flick ตบอะไรเงี้ยครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับถ้าเพื่อนชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กับผมด้วยนะครับถ้าคลิปนี้มีคำหยาบมากจนเกินไปก็กราบขออภัยเพื่อนทุกคนไว้ณที่นี้ด้วยนะครับใครมีอะไรสงสัยก็คอมเมนต์ด้านล่างคลิปได้เลยนะครับไว้เราเจอกันในคลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบายโซคน